สวัสดีค่ะเด็กๆ นี่ครูออนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูอังนะคะ วันนี้มาพบกับครูอังและครูออ ในหน่วยการเรียนรู้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 เรื่อง หูได้ยิน วันนี้คุณครูอังและครูออ มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ชื่อเพลงตาดู หูฟัง ไปรับฟังได้เลยค่ะ
ฟังได้แล้วค่ะ
เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู
เรียนรู้สิ่งต่างๆจากประสาทสัมผัสทั้ง5แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ เราได้ยิน เสียง แมว นก ไก่ หรือว่าเสียงดนตรีต่างๆจากอะไรนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไหนใครตอบได้คะ เราได้ยินจากอะไรเอ่ย จากหูนั่นเองค่ะ หูของเรานี้นะคะ ทำให้เราสามารถได้ยินเสียงต่างๆเลยนะคะ
คุณครูอังก็มีเกมมาให้เด็กได้เล่นด้วยนะคะ ชื่อเกมทายซิเสียงอะไร เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้สิริจะมาให้เด็กๆเล่นเกมทายเสียงสัตว์นะคะไปเล่นกันเลย
ข้อที่ 1 เสียงที่ได้ยินนี้คือสัตว์ชนิดใด โดยพี่หวาจะเปิดเสียงให้ฟังนะคะ เดี๋ยวพี่จะจับเวลา 10 วิค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะ เสียงแมว ข้อที่ 2 เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะ เป็นเสียงเป็ด ข้อที่ 3 เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะเป็นเสียงของม้า
หูมีหน้าที่ รับฟังสิ่งต่างๆนะคะ และทรงตัวในร่างกายของคนเรานะคะ
ค่ะ ทีนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาหูของเรา เด็กๆจะทำยังไง เด็กๆไม่ควรเอาสิ่งของที่เป็นชิ้นเล็กๆแหย่เข้าไปในรูหูนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดอันตรายได้ ทีนี้การทำความสะอาดหูก็ไม่ควรใช้ อะไรที่มันแข็งๆ อย่างเช่นไม้หรือว่า ลวดที่มันแข็งๆ เราควรจะใช้เป็นคัตเติ้ลบัดนะคะ แล้วที่การดูแลรักษาหูอีกอย่างหนึ่งคือ เราควรหลีกเลี่ยงตรงที่มีเสียงดังนะคะ เพื่อที่หูของเราจะได้ไม่รับเสียงที่ดังมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ เราค่อยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
ค่ะ